สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ พืชมงคลที่จะขาดไม่ได้เมื่อมีงานพิธีมงคลต่างๆ มีพืชอะไรบ้างนั้น วันนี้แอดมินจะพาไปรู้จักกับความหมายของพืชทั้งสามชนิดกันค่ะ ว่ามีที่มาอย่างไร ทำไมจึงนับถือกันว่าเป็นพืชมงคลนะคะ พืชที่หนึ่งก็คือหญ้าคานะคะ หญ้าคาถือเป็นพืชที่ศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่ง มีตำนานมาจากศาสนาพราหมณ์ยุคพระเวท ด้วยเป็นหญ้าที่ได้รับน้ำอมฤตที่มาจากการกวนเกษียรสมุทร พราหมณ์จะใช้หญ้าคาเป็นเครื่องบูชาเทพเจ้าเพื่อสะเดาะเคราะห์ และถ้าบริเวณใดได้ประพรมน้ำมนต์ด้วยหญ้าคาสามกรัม เรียกว่าไตรบัตรนะคะ จะทำให้บริเวณหรือว่าสถานที่นั้นบริสุทธิ์ หรือถ้าเป็นคนก็จะปราศจากทุกภัยและก็มลทินต่างๆ ดังนั้นจึงมีประเพณีของพราหมณ์ว่า เมื่อจะสาธยายมนต์หรือร่ายพระเวทก็จะนั่งบนหญ้าคา และถูมือไปมาจะทำให้บริสุทธิ์ค่ะ ส่วนทางพระพุทธศาสนาถือว่าหญ้าคาเป็นพืชที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน ด้วยเคยใช้เป็นเครื่องปูลาดต่างอาสนะของพระพุทธเจ้ามาก่อน พระสงฆ์ในปัจจุบันจึงประพรมน้ำมนต์ด้วยฟ่อนหญ้าคา การเก็บหญ้าคาเพื่อมาใช้ในพิธีกรรมนั้นไม่ใช่ว่าจะเก็บได้ทุกเวลานะคะ ต้องเก็บในวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนเก้า จึงจะเป็นหญ้าคาที่บริสุทธิ์ใช้ได้ตลอดทั้งปี และเวลาเก็บจะต้องมีการท่องมนต์คาถาด้วย หญ้าคาจึงถือว่าเป็นหญ้ามงคล ใช้เพื่อความสะอาดบริสุทธิ์ ในการจะทำพิธีกรรมต่างๆนั้น จะนำหญ้าคามาพันรอบนิ้วนางข้างขวา โดยเชื่อกันว่าจะทำให้นิ้วนั้นบริสุทธิ์ จะได้ใช้จุนเจิมประกอบพิธีต่างๆได้ นอกจากนี้ หญ้าคายังใช้พันสายสิญจน์ในงานพิธีแต่งงานด้วยค่ะ พืชที่สองก็คือต้นกล้วยนะคะ ในการเตรียมสถานที่เพื่อประกอบพิธีมงคลต่างๆของคนไทยทั่วทุกภาคนั้นนะคะ จะมีการตกแต่งด้วยต้นไม้สองชนิด ก็คือต้นกล้วยกับต้นอ้อย โดยเฉพาะต้นกล้วยนั้นก็จะคัดมาอย่างดี มีทั้งต้น ใบ และเครือ ทั้งนี้อาจจะด้วยรับความเชื่อถือมาจากศาสนาพราหมณ์ เพราะว่าในอินเดียถือว่าต้นกล้วยที่มีเครือติดอยู่ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ต้นกล้วยจัดว่าเป็นต้นไม้เก่าแก่ที่เกิดมาพร้อมกับการสร้างโลก ดังนั้นสตรีชาวอินเดียจึงมีประเพณีการบูชาต้นกล้วย โดยเชื่อว่าจะทำให้สามีมีชีวิตยืนยาวค่ะ ส่วนในพิธีมงคลของไทยนะคะ นอกจากจะใช้ต้นกล้วยประดับหน้าบ้านแล้ว ส่วนอื่นๆของกล้วยก็นำมาใช้ในพิธีด้วยเช่นกันนะคะ เช่นนำใบตองมาทำบายศรี หรือกระทงใส่อาหาร ผลกล้วยก็นำมาเป็นเครื่องเซ่นไหว้เข้าเครื่องบายศรีอีกด้วย ความหมายโดยรวมของการใช้ต้นกล้วยในงานมงคล ก็เพื่อจะให้มีความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ มาถึงต้นที่สามก็คือต้นอ้อยนะคะ การนำอ้อยมาใช้ประดับสถานที่ที่จะประกอบพิธีมงคลต่างๆนั้น มีผู้รู้ได้ศึกษาค้นคว้าไว้จากคัมภีร์เก่าๆ พบหลักฐานที่กล่าวถึงอ้อย ในคัมภีร์ปุราณะกล่าวว่า ท้าวตรีสังกุเป็นกษัตริย์ที่มีความปรารถนาอันแรงกล้า อยากจะขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น แต่ว่าถูกหมู่เทวดากีดกัน รังเกียจไม่ยอมให้ขึ้น จึงไปอ้อนวอนต่อพระวิศวามิตรฤาษี พระฤาษีก็เอ็นดูแก่ท้าวตรีสังกุ เพราะเคยอุปการะกันมา จึงได้สร้างสวรรค์ชั่วคราวขึ้นให้ในเมืองมนุษย์ ต้นอ้อยถือเป็นหนึ่งในเครื่องประดับแดนสวรรค์ชั่วคราวในเมืองมนุษย์ ที่พระฤาษีวิศวามิตรได้เนรมิตสร้างให้เพื่อเป็นอาหารทิพย์อย่างหนึ่งแก่ท้าวตรีสังกุ ครั้นเมื่อท้าวตรีสังกุได้ขึ้นไปสถิตบนสวงสวรรค์จริงๆแล้ว สวรรค์ชั่วคราวในเมืองมนุษย์ก็ถูกยกเลิกไป เครื่องประดับต่างๆก็สูญหายไปด้วย มีเหลือค้างอยู่แต่ต้นอ้อย จึงถือว่าต้นอ้อยเป็นต้นไม้สวรรค์ที่ประดับวิมานของเทพเจ้า ทำให้ในงานพิธีมงคลต่างๆ ต้นอ้อยจะถูกนำมาประดับในซุ้มพิธี อ้อยซึ่งมีรสหวาน จึงใช้แทนสัญลักษณ์ของความรัก ความสดชื่น จึงได้มีการนำอ้อยมาใช้ในพิธีแต่งงานด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับพืชทั้งสามชนิดที่เรารู้จักกันดี แต่มีตำนานที่มาที่น่าเหลือเชื่อนะคะ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ